Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเสมอทุกคนด้วยนะครับกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game <laughs> ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> กับวันนี้วันสบายๆนะครับอืมเย็นๆอย่างเงี้ยมีสิ่งเดียวเท่านั้น ที่ผมปรารถนาที่จะเข้ามา นั่นก็คือ นั่นก็คือ <laughs> ลีกนั่นไงครับ <laughs> จริงผมก็ยังเหลือการแข่งขันอยู่นะอ่าผมก็ยังเหลืออ่า Cat of the Champion นะครับอืมนี่ไง <laughs> มาชิงการ์ดนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่สนใจเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ชิงการ์ดเงินนะครับอ่าชิงการ์ด super rare นะครับ แต่ตอนนี้เราต้องเก็บออมพลังเอาไว้ ต้องเก็บออมไดโนเสาร์ไว้นะครับ เพราะมีสิ่งเดียวเท่านั้นที่ผมจะเข้ามานะครับ เพราะว่าไม่ไหวแล้วนะครับ ดูอันดับซะก่อน <laughs> เก้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็อยู่แรงทองแดงนะครับ มาลุยกันเลยดีกว่า <laughs> ต่อให้ก่อนนะครับ อืม ผมว่าพวกเขาก็น่าจะอยู่ระดับ อืม แรงทองแดงเหรอ แรงทองแดงก็น่าจะประมาณนี้นี้แหละ เดาเอานะครับ <laughs> อ่ะ มา เอาไปแย่ง เอาไปลองดูก่อนนะครับ ลองเชิงดูก่อนนะ ไป ลุย อ่า จะสู้ได้ไม่ได้ยังไงก็ฝากผู้เล่นใหม่ด้วยกันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ <laughs> อ่า เพราะว่าสถานการณ์หรือชะตากรรมก็คงไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ อืมไหนผมดูตัวหน่อย โอ้ย ก็ไม่ต่างกันเยอะ ยังโอเคอยู่ ดูดี ดูดี มา <laughs> ไม่ดูดีอะดูตัวมันซะก่อนดิ <laughs> บ้าไปแล้วนะครับ มา มาเลย ถือว่าฉันเลือกตัวมาได้พนาย <laughs> กล้าใส่ไหมโหรอสามวันนะพอจะตัดสินใจได้นะครับ อืมโจมตีหนึ่งอัดเฉอไม่เข้าหรอก ป้องกันสอง <laughs> มาเลย ฉันจะล้มนายให้ดู ทีเล็กเจนสองมาเลย <laughs> ใส่มาเลย กล้าไหม ไม่กล้านะครับ อืม มองเชิงอยู่ ผมว่ามันโจมตีสามไหม ไม่โจมตีว่ะ ทีนี้ละปัญหานะครับ อ่า ผมก็จะเก็บ step ไว้ให้หมดเลยนะ เก็บ stack ดิไม่ใช่ step <laughs> มาเลย มันมีสี่ทีนี้ละ มันโจมผมแน่ กัด กัดไหม กัดสี่นะ ไปแล้วนะครับ อืม เงียบ เรียบร้อย <laughs> ลูกนี้ป้องกันไว้ก็ดีนะครับ อืม เพราะว่าก็ยังสามารถเก็บ stack ได้นะ ตัวนี้อาจจะมีถึงแปดนะ ผมก็จะโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะครับ แล้วก็ต้องป้องกันหน่อยไหม ไม่ป้องเลย ป้องทำไม ไม่จำเป็นนะครับ มา กัดมาซะ งับ เรียบร้อย <laughs> แล้วทีเล็กก็ไปแล้วนะครับ อืม มาสโคสุคัต <laughs> เราเป็นจระเข้เหมือนกัน แกต้องอ่อนคอยข้ามั้งแหละ จะอ่อนใช่ไหมผมว่าไม่อ่อนนะโจมตีสี่ <laughs> ถ้ามันไม่โจมตีสี่นี่ถือว่าเซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะครับมาเลย โจมตีสี่จริงๆด้วยไปแล้วเอื้อเรียบร้อยแต่มันก็ไม่มี stack ไงเปอร์เซ็นต์ในการที่จะโค่นได้ก็พอมีอยู่นะครับอืมโจมตีหนึ่งโจมตีสองโหต้องโจมตีอันสามเลยเหรอโจมตีสามนะครับดูตัวต่อไปโอ้ยมีแปดสิบเก้า แปดสิบเก้าเหลือห้าสิบว่าโจมตีป้องกันหนึ่งป้องกันสอง พอแล้ว <laughs> เรียบร้อยให้มันตื่นเต้นไงเหลือแค่ห้าวินะครับอืมให้มันลุ้นไงให้มันลุ้น <laughs> เหลือสี่สิบห้านะครับมามาเลยกล้าใส่ไหม ไม่กล้าอยู่แล้วแต่ฉันก็เตรียมไว้ให้นายแล้ว <laughs> ถ้าไม่ตายสูงสุด ไม่เหลือแน่มาเลย เออโจมตีสามนะครับเข้าหนึ่งโอเค หูไม่น่าชนะเลยนะเนี่ยก็ชนะซะนั้น <laughs> สี่สิบแต้มแรกต้องเป็นของข้าตายซะเถอะ <laughs> อาราก้าจัดการมันบินขึ้นไป ชมลงมานี่นะเรียบร้อย <laughs> ตายไปซะแล้วอู้หูชนะไปแล้วนะครับยกแรก ง่ายจัดจัด <laughs> อ่ามันก็ต้องง่ายอ่ะโอ้ยสามสิบสองแน่ก็แน่แหละก็นี่มันนี่มันแรงทองแดงนี่ครับอืม โอ้โหได้แต้มเหมือนไม่ขยับเลยว่ะได้หน่อยนึงอ่ะ เออ แสดงว่าเขาตุนกันไว้เยอะมากเลยนะครับเนี่ย <laughs> เฮ้ยโอ้โหเกือบได้แน่ ถ้าได้เจนสองนี่ทำยังไงเลิกเลยอ่ะ <laughs> พูดเลยว่าเลิกเลยนะครับอ่ะไปต่อกันดีกว่านะครับผมเฮ้ยตัวนี้ฟรีแล้วอ่ะเอาออกมาก่อนนะครับ ชึบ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 โอ้โหมันอยู่ล่างตารางนะตะกี้เห็นเลือดประมาณสามร้อยฝ่านะครับผมก็จะขยับหน่อยขยับหน่อย เลือดที่ประมาณสามร้อยผมก็จะเอาเป็นตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัว นี้โอเคลุยอ้าวมาเลยนะครับมาดูคู่ต่อสู้นะครับว่าจะเป็นใครกันนะอันแน่ทีนี้เราเหนือไปเยอะเลย <laughs> แล้วกูจะได้กี่แต้มวะเนี่ยโอ้โหเหนือไปจัดๆเลยนะครับอืมทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ยมันยับเราก็ไม่ตายเรายับมันก่อนเลยโอเค อาศัยที่เผลอไม่นะอาศัยที่เผลอนะครับ <laughs> มาทีนี้ทำไงล่ะมีสองนะครับอืม เปลี่ยนตัวก็ไม่ได้ขยับก็ไม่ได้จะทำไงครับ อยากจะรู้เหมือนกันนะครับอืม อ่าสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับอย่าไปยอมแพ้นะครับเชื่อผมนะครับ ถ้าเราได้การ์ดสมมุติไม่ต้องมากเราสู้ได้แรงทองอ่ะเราได้การ์ดทองบ่อยๆอ่ะได้การ์ดทองบ่อยๆอะไรหลายๆใบหลายๆใบเดี๋ยวเราก็แข็งแกร่งขึ้นครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะ ง่ายๆสบายๆนะครับผม <laughs> ผมก็จะโจมตีสองไปเลย มันต้องเข้าอยู่แล้วโอเคแต่ตาหน้าผมตาย <laughs> ตายไหมไม่ตายเว้ยมันมีแค่สองนะครับอืมผมผมคำนวณมาแล้วไงเรื่องของเรื่อง <laughs> เลยกล้าโจมตีนะครับ ใส่มาเลยโหวันนี้มีแต่คนมีเจนสองโจมตีสองแต่ตาหน้ามันตายแล้วนะ <laughs> ตายชัวร์ไม่มัวนิ่มหนึ่งสองนะครับแล้วก็เก็บไว้หนึ่งอืม <laughs> นี่แน่ฟาดหางซะเรียบร้อย อืม <laughs> มา เจ้านกยักษ์ ฉันไม่กลัวนายหรอกมาเลย โอ้ถ้ามันจิกสามไม่เฮ้ยต้องลุ้นให้มันโจมตีสามนะครับเออ stack มันจะได้หมดไปนะอ่ะโจมตีมา โจมตีสามโอ้โหเข้าแผนการ <laughs> มาเลยทีนี้ละมึงเข้าแผนเข้าแผน โจมตีหนึ่งโจมตีสองก็พอนะครับแล้วก็เก็บไว้เพื่อนหมดเลย <laughs> โอเค ฟาดหางก็ให้เรียบร้อยฉันก็ค้นได้นายได้อย่างง่ายๆนะครับอืม ตัวนี้นายต้องโจมตีฉันยันสี่อ่ะ <laughs> ถึงจะเอาลงนะครับอืมเราเรื่องไดโนเสาร์มาแก่งเกินไปนะครับอืม แต่เราก็โค่นง่ายไงเรื่องของเรื่องนะครับ มาเลย ใส่เข้ามา โจมตีสี่ไหม ไม่โจมตีว่าหืม ถ้าเราโจมตีโอ้ชนะโจมตีเจ็ดเลย <laughs> เรียบร้อยนะครับอืมอยู่ๆโดนตีก็หายไปผมนี่งงเลย <laughs> งับเข้าให้หมุนหนี ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับอืมอย่างกะเลหลังไข่ของเลย <laughs> ชนะไปแล้วนะครับหนีมันรู้จักนะอนุภาพการ์ดทองอันรุนแรงของเรานะครับอืมได้หน่อยเดียวเอง <laughs> แต้มมาเด้อเอ้ยอันดับหนึ่งมันเท่าไหร่วันนี้แรงนี้ เฮ้ยสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเลยเหรอ โอ้อย่างว่าแหละเขาสู้กันมาสามวันแล้วนี่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดโอ้ยร้อยหนึ่งเลยอันเนี้ยต้องชนะอีกสามที สามทีโดยประมาณโอเคมาลุยต่อเลยนะครับ เปิดได้แบงค์เนี่ยร้อยหนึ่ง <laughs> เจนสองนี่ว่าโอเคได้เงินนะครับก็ยังดีนะครับอืมเพราะว่าผมยังไม่เสียแบงค์นะดูโฆษณาเอานะครับตอนนี้ ไป ตะกี้มัน เฮ้ยแต่ผมจะไม่เสี่ยงนะเอางี้ดีกว่าอ่า โอเคอย่างนี้ก็พอได้อยู่ เฮ้ยมีน้องเขาบอกว่าพี่เอาตัวเลือดมากๆเอาไว้ข้างหน้าสิเออก็ได้เอาเลือดมากๆไว้ข้างหน้าก็ได้นะครับ <laughs> เออจะได้รับ damage ได้ดีนะครับอ่ะไปลุยอ่าเพราะบางทีเราก็ต้องฟังคนอื่นมั่งนะครับถ้าเราไม่ฟังคนอื่นเลยนี่โอ้โหแจ๋ว <laughs> ถ้าเราไม่ฟังคนอื่นเลยมั่งเนี่ยเราคิดว่าเราเก่งอย่างเดียวเนี่ยมันเก่ง มันเก่งไม่ได้ได้ไม่ไกลนะครับเออ เราต้องฟังความคิดเห็นของคนอื่นมั่งนะครับลองลองปรับแต่งใช้สไตล์ของคนนู้นคนนี้มาผสมกันแล้วก็รวมเป็นสไตล์ของเรานะครับอืมเราถึงจะแข็งแกร่งที่สุดนะผมคิดเอาไว้นะผมก็จะ โจมตีหนึ่งไปก่อนอ่าคู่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 นี่แน่ <laughs> มาเลยยีเดียมึงกูตายแน่ <laughs> ไม่กลัวเลือดเราเยอะมาเลย กล้าใส่ไหมไม่กล้าหรอกนะโถเอ้ยนี่การ์ดทองชงเฟ้ยการ์ดทองสองใบเลยนะชิบหายแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่มันเหลือหนึ่งอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวอย่าไปเกรงมันมันเหลือแค่หนึ่งเอง เราก็จะ มันต้องป้องกันแน่ ผมจะป้องกันหนึ่งแล้วก็นี่ นั่นไงมันป้องกันจริงๆด้วยนะครับ <laughs> ถ้าถีบมันก็เข้านะแต่ว่ามันเข้าหน่อยเดียวนะครับอืมดังนั้นเอาตัวนี้เลี้ยง stack ไว้ก่อนนะครับอืม <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนตัวมากัดนาย <laughs> โอ้โหมันคิดเยอะเหลือเกินไม่กล้าโจมตีนะครับอืมคิดเยอะจะจัด อ่ะเปลี่ยนตัวชึบเนาะเอาตัวโหดลงมาแล้วนะครับ <laughs> ดูเขียวอื้อเลยตัวอ่าแต่ผมไม่ทำอะไรมันเลยผมเก็บ stack ไว้หมดเลย <laughs> มันมีห้าแล้วมันใส่ผมแน่เลยผมว่ามันใส่แน่เลยใส่ไหม ใส่เลยใส่เลยใส่เลยเอออดใจไม่ไหว ไม่โอ้โหอดใจไหวเว้ยไม่โจมนะแต่อันเนี้ยโจมแน่ <laughs> ไม่โจมว่ะโอ้โหแจ๋วเลยอ่ะทีนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องเกรงใจแล้วนะเพราะว่าจะเกรงใจไปทำไมก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เอาไปเลย นี่รับ damage ของฉันไป ตบเข้าให้เรียบร้อยเจ็ดสิบสอง <laughs> เจ็ดสิบสามมามันมีหกนะครับ <laughs> มันต้องโจมตีหกแน่ๆมันคิดว่าล้มได้แล้ว <laughs> มาเลยอันนั้นโจมตีหกจริงๆด้วยครับงับ โอ้โหใหญ่ซะเปล่าโดนงับนิ้วโป้งตีนทีเดียวก็ล้มไปเลย <laughs> ไม่ใหญ่โอ้ไม่แข็งแกร่งจริงนี่ว่าโถ่ตัวเรานะไม่ใช่ตัวมันนะครับหนึ่งสองโหเล่นง่ายเลยหนึ่งสองนะครับแล้วก็ โหใช้ step หนึ่งสองหนึ่งสองอย่างเดียวก็พอแล้วอ่าเหลือไว้สี่นะครับอืม <laughs> จิกก็ให้เรียบร้อย มา <laughs> นายบาดเจ็บเจียนตายแล้วยังอยู่อีกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ไปแล้วนะครับเนี่ยมาเลยกล้าใส่ไหม <laughs> ไม่กล้าหรอกผมว่าเนิร์ดเปลี่ยนตัวอืม นายยำเกงจะจัด ผมก็จะเปลี่ยนตัวมั่งนะครับ เพราะว่าให้เกียรติคู่ต่อสู้สุดๆนี่ <laughs> แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับโอเค ไป bye bye <laughs> ต้องเข้ามั่งแหละ เอออุ้ยเรียกว่าสาหัสเลยทีเดียวนะครับอืมผมไม่คิดว่ามันจะเข้าเยอะขนาดนี้นะอ่ามันมีหกนะครับสถานการณ์เดิม <laughs> ต้องโจมยี่หกอ่ะถึงจะโค่นได้นะครับดูที่มันจะทำไง โจมตีห้าหรือไม่หนึ่งโอ้โหมันคิดว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับเฮ้ยแต่ ผมนับถือคนนี้นะครับเออเพราะว่าทำไมรู้ว่าโอ้โหสู้สู้สุดใจเลยว่ะไม่ยอมแพ้เลยนะครับอืม ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่แบบว่า โอเคเลยอะโอเคเลยผมพูดตรง หกสิบเจ็ดอ่ะหกสิบแปดไหมเพราะว่ามันแพ้ธาตุอีกเหลือแค่สามสิบกว่านะครับอืม เหลือสามสิบสี่นะครับ damage น้อยมากมาเลย นี่เขาก็คัดตัวมาดีแล้วนะถ้าพูดถึงอะแต่ว่าในระดับล่างไงโอเคมาใส่เข้ามา เร็วเถิดคลิปกูยาวแล้ว <laughs> มาเลยทีนี้ละมึงตายซะอย่าอยู่เลยให้เกียรติเต็มที่นะครับอืมโจมตีแปดไปเลย <laughs> บินกันไปโจ๊กเกอร์ ตุ้มเรียบร้อย เกาะโล่อะไรก็ยังต้องกระเด็นนะครับ ยิ้มอยู่ตลอดเลยโจ๊กเกอร์กู <laughs> โอเค ผ่านไปแล้วนะครับ อืม โอ้โห ต้องมีเด็กดื้อทุกทีสินะโอ้โหได้ยี่สิบเก้าได้น้อยจัดๆอ่ะ เพราะว่าไดโนเสาร์เราเหนือนะตะเกียอือหือ มาอีกสักยกหนึ่งก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าผมต้องออกไปปราบเด็กดื้อก่อนนะครับ เออไหนๆเปิดแล้วก็เปิดได้เจนสองไปเลยไป <laughs> โอ้วันนี้ได้แต่เงินนะครับ ที่ผมอยากได้คือดีเอ็นเอม่วงนะครับ อืมไปขอปราบเด็กดื้อสักนิดนึงก่อนนะครับ อืม อ่ะแล้วแล้วผมก็ได้ปราบเด็กดื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเข้าไปเลยดีกว่านะครับ <laughs> เอาอีกสักยกหนึ่งนะครับ อืมสำหรับ ทุกคนที่กำลังตีลีกอยู่ตอนนี้นะครับ อืม ถ้าใครสถานการณ์ลีกเป็นยังไงก็ คอมเมนต์ได้นะ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อืม ว่าตึงไหมแข็งแกร่งไหมสุดเลยไหมพี่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเหมือนของผมเนี่ยของผมตอนนี้ก็ <laughs> ก็เห็นอยู่นะครับว่าหนีตายอยู่นะครับสถานการณ์เดียวกับลีกที่แล้วนะสถานการณ์เดียวกับลีกที่แล้วนะครับเออ อยากให้ทุกคนที่ดูอยู่ช่วยให้กำลังใจด้วยนะครับ <laughs> เออมาเลย นี่แหละ ความดูดีกำลังจะเกิดละ <laughs> มาเลย ฉันจะโจมตีนายก่อน หนี <laughs> ไม่กลัวเลย ตัวใหญ่ฝ่าก็ไม่กลัว <laughs> เฮ้ยแต่ตัวมันเล็กมากนะ แต่ขนมันเยอะมากเลยเฮ้ยมันการ์ดวิบวับนะ มึงได้มาได้ยังไงเนี่ย แต่เลเวลหนึ่งนี่โอ้โห มา แอบเปิดได้ใช่ไหม <laughs> โจมตีสองไม่โจมเว้ยอืมมันจะทำยังไงวะ ดูตัวก่อนผมจะเก็บไว้สอง <laughs> อ๋อป้องกันสองโอเคมี step เหมือนกันมา <laughs> step ใครจะโดนใจกว่ากันมาดูกัน <laughs> เออฉันขี้เหร่ที่สุดในเกมนี้เลยนะโอเคมาคนละหนึ่งนะครับ ทีนี้มันก็เหลือหนึ่งนะ <laughs> เหลือหนึ่งใช่ไหมเสร็จเรานะครับเราจะโจมตีหนึ่ง สองสามนะครับแล้วก็เก็บไปเพื่อนสองโอเค ตายซะ <laughs> ไอ้หน้ารอนี่กล้ามารอกับฉันได้ยังไง <laughs> ฉันขี้เหร่สุดในเกมนี้แล้วดูโมเดลกูซะก่อนใครเป็นคนสร้างวะเนี่ย <laughs> เออไฮโลแรปเตอร์ยังเท่กว่ากูเลย <laughs> เห็นไหมนั่นน่ะตัวเล็กจะติดนึงอ่ะ แต่ผมชอบสีมากเลยนะไฮโลแรปเตอร์นี่ตัวตัวนี้ยังไม่ยังไม่มีผม heavy นะครับเออยังไม่มีผมแว้นนะ <laughs> ตัวผมแว้นนี่โคตรเท่อะ ไปจัดการมัน อุ้ยมันป้องกันสองมันรู้อ่ะรู้มาก มีหกแล้วสินะเอามีห้าเองโอ้โหนึกว่ามีหกนะครับ มาเลย <laughs> ตัวเล็กดูซิว่าจะล้มตัวใหญ่เสียงดังไหมผมว่าดังนะ โจมตีสามโอ้โหรู้แก้ว เหลือสองนะครับอืมลูกแก้วจัดจัดโจมตีหนึ่งโจมตีสองสามสี่นะครับแล้วเก็บไว้สี่ <laughs> ตายอยู่ดีไม่รอด <laughs> งับขวนหน้าเขาให้นะครับใครจะมาหล่อเท่ากูไม่มีอ่ะ <laughs> มาเลยดูหน้ากูซะก่อนหล่อกว่ามึงเยอะ บากเต็มไปหมดเลยอ่ะ <laughs> เออเดี๋ยวกูจะโชว์แผงคอที่สุดแสนจะหล่ออ้าว ยังอยู่ <laughs> ได้โชว์จริงๆด้วยอ่ะโอเค มาเลยโชว์ไม่ตายกันหน่อยพวก <laughs> เดี๋ยวดูแผงคอฉันซะก่อน นี่มันร้อนแรงอย่างกับไฟลุก <laughs> กระโดดเข้าไป เดี๋ยวกูไปจะโดดได้เรื่องจริงคนนี้มึงไปละไอ้ห่าเอ้ย <laughs> ตายสนิทนี่โชว์จัดจัดนี่อืม อ่าได้เห็นตัวตะกี้ก็ประทับใจแล้วได้เห็นไม่ตายนะครับ <laughs> ไล่ขึ้นมาแล้วนะครับอืมสิบเก้าแล้วอ่ะผมว่า ก็คงต้องพอกันแค่นี้ก่อนกันแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอมันยาวแล้วมันจะลงยากนะครับเออเรื่องของเรื่องนะก็ฝากลุ้นฝากอะไรเป็นกำลังใจกันด้วยนะเออถ้าใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่ จะขิงกันก็ได้นะไม่ว่าหรอกเจ๊ง <laughs> เออเดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมอยู่พูดง่ายๆอ่ะแต่ละลีกอ่ะถ้าผมได้กัดทอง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 เดี๋ยวผมก็เก่งไล่พวกคุณเจอเองอ่ะเดี๋ยวก็ทันเองอ่ะโธ่เดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน <laughs> แต่ว่า เอาสถานการณ์ตอนนี้ก่อนไม่สู้ดีเลยนะครับเออผมคงต้องไล่อีกเยอะเลยนะครับอืมถ้าใครมีอะไรรู้สึกยังไงแล้วเหมือนผมก็ฝากคอมเมนต์ได้นะอ่ะส่วนตอนนี้ผมก็อ่ะฝากเหมือนเดิมอ่ะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับส่วนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะอย่าลืมอย่าพลาดกดกระดิ่งนะที่ผมลืมไปแล้วด้วยนี่นะอ่ะ see you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปก่อนนะโอ้ย <laughs>